ถ้าคุณออมอายุ20เนี่ยด้วยคือต้องการให้แบบมีเงิน1 ล้านบาทเนี่ยคุณออมแค่ด้วยวงเงินแบบเล็กน้อยเองเนี่ยแต่พอคุณขยับไปอายุ40เนี่ยวงเงินมันเพิ่มขึ้นอีกหลายหลายเท่าเลยก็คือ ทำได้ครับแต่ว่าคุณต้องออมเงินมากขึ้น ประมาณนั้นครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราบอกว่าอันเนี้ยก็คือเราต้องเริ่มทันทีแล้วก็มีอันนึงก็คือว่าถ้าเรามีรายจ่ายจริงๆรายจ่ายมันมีสองอย่างก็คือว่ารายจ่ายที่จำเป็นกับรายจ่ายที่มาจากความอยากได้เนาะ
อืม
ความอยากได้เนี่ยพวกวอนอะไรพวกเนี้ยเราถ้าคิดว่ามันไม่จำเป็น
กิเลสเราเนี่ยแหละค่ะ <chuckles>
จุดจุดไปเราเอาแค่นี้อย่างเดียวที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเนี่ยเราเอาแค่นั้นพอแล้วครับแล้วก็หารายได้เพิ่มจริงๆเนี่ยคุณสามารถทำงานแบบถ้าตอนนี้บริษัทไม่มีโอทีได้ทำใช่ไหมครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็ไปหารายได้พิเศษนะถ้าใครแบบเก่งเรื่องแบบเกี่ยวกับพวกไลฟ์ขายของคุณก็ไป
ค่ะ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ขายของก็ได้นะอย่างอะไรอะ น้องเจนนี่ได้หมดสดชื่นนะเห็นไหมหูรายได้เขานี่ผมว่าเห็นปีที่แล้วก็รายได้แบบก็มีสามบริษัทเนี่ยบริษัทหนึ่งที่เห็นชัดๆหูรายกำไรต้องน่าจะ200-300
อืม
ล้านอ่ะคืออย่างเงี้ยคุณไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าคุณก็หารายได้พิเศษอาจจะขายออนไลน์ก็ได้อะไรก็ได้หรือว่าคุณอาจจะ รับทำงานพาร์ทไทม์หรือจะไปสอนหนังสือได้หมดเลยครับก็คือถือว่าเป็นการหารายได้เพิ่มแล้วก็ มีอันนึงก็คือว่าคุณต้องโอนย้ายความเสี่ยงนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พออายุ40เนี่ยสุขภาพคุณก็อาจจะแบบเริ่มจะมีละ
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
มีบางจุดที่ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเนี่ยผมยังชวนน้องจอยเลยน้องจอยว่าเออเราเนี่ยบางทีแบบเดือนหนึ่งเอาออกไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมหรืออะไรสักทีหนึ่งเลยนอกจากแบบได้เรื่องสุขภาพแล้วความแข็งแรงแล้วก็ได้แบบว่าบรรยากาศอะไรมานั่งคุยกันเรื่องการลงทุนอะไรกันก็ได้กันเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับแล้วก็คือเราพยายามโอนย้ายความเสี่ยงอาจจะเป็นไปได้คือ40เนี่ยผมว่า
อืม
เบี้ยประกันเริ่มขยับขึ้นมาบ้างแล้วแต่ถ้าคุณสุขภาพยังดีอยู่เนี่ยคุณสามารถซื้อได้แต่อย่าซื้อให้เกิน10%ของรายได้นะครับอย่างสมมติว่ารายได้คุณแบบ20,000เนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ240,000ก็คุณก็ไม่ควรจะซื้อเกิน24,000อะไรเงี้ยนะครับเอาเฉพาะจำเป็นนะไม่เพราะจริงๆนะตอนนั้นคุณก็ยังมีแบบว่า
เป้าหมายอื่นๆนะคะ
ประกันที่เขาเรียกประกันติดโต๊ะก็คือว่าประกันมากับบริษัทที่ให้มาอยู่แล้วงั้นกูก็ดูว่ามีประกันอะไรที่ของบริษัทไม่ cover บ้างกูก็ซื้อมาเสริม